Gullit
แนะนำร้านบริการเกี่ยวกับเกม FC Online มีทั้ง LINE และเพจ บริการครบวงจร ทั้งบริการซื้อขายทีมพร้อมเล่น M ล้วน ปั๊ม M ดึงนักเตะขายยาก และอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจ add ไลน์หรือสแกนบนหน้าจอได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Poppulu และเกม FC Online นะครับผม วันนี้ผมเราจะมารีวิวนักเตะกันนะครับก็เป็นนักเตะที่ยืนอยู่นี้เลยนั่นก็คือ รุด Gullit นะครับผมปี CU นะครับก็ต้องบอกว่ารุด Gullit ปีนี้นะที่เข้ามาใหม่นี่ค่าพลังนี่คือเทียบเท่ากับ ICON เลยนะครับ ซึ่งค่าพลังกองหน้าของ Gullit ปี CU นี่นะมันจะโดดเด่นมากกว่าปี ICON ระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะก็โดยรวมถือว่าน่าเล่นเลยนะสำหรับ Gullit ปีนี้ ก็รูปร่างหน้าตาทรงผมนี่ก็จะเป็นปีเดียวกับปีพวก FA กับปี RTN นะครับ น่าจะไม่ใช่เหมือนปี ICON ที่มันจะเป็นหัวฟูลงมาข้างหลังอาจจะเป็นผมแบบว่า นิดหน่อยอะประมาณนั้นก็ถือว่าเท่อีกแบบหนึ่งเนาะ Gullit ทรงนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ ผมแบบว่าหัวฟูเหมือนกันแต่ว่าเป็นฟูแบบน้อยกว่านะครับก็เป็นเท่อีกสไตล์หนึ่งนะ Gullit ปีนี้นะโดยรวมคือน่าเล่นนะครับผมเท่ที่ไม่ใช่ทรงเดิมนะครับทรงเดิมเราเบื่อแล้วเอาทรงแบบนี้บ้างนะครับผม ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปดูค่าพลังในเกมกันนะครับ Gullit ปี CU โหดขนาดไหนไปดูกันไป ครับผมก็มาอยู่กันในหน้าตลาดแล้วนะ search ชื่อรุด Gullit นะครับก็มีอยู่ประมาณ10 กว่าปีด้วยกันนะครับก็วันนี้รีวิวปีนี้เลยนะ CU นะครับ บวก1ก็เริ่มต้นอยู่ที่113บวก5 119นะครับกองหน้า120นะถือว่าเยอะเลยนะครับ ก็ IP 30นะสูง191หนัก88รูปร่างผอมพิเศษนะครับถนัด2เท้าเหมือนเดิมอยู่แล้วนะ Gullit ทุกปีนะครับ ก็ดาวอยู่ที่5ดาวพลังแฝงก็ยิงไกลเลี้ยงเร็ว playmaker header แล้วก็เลี้ยงผ่านถือว่าเป็นพลังแฝงพื้นฐานเนาะที่ต้องมีนะสำหรับ Gullit นะครับ ก็ปีนี้ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นในการเป็นกองหน้านะครับผมนะ ค่าพลังนี่คือแบบว่าเนี่ย CF SC 120 ประมาณนั้นเนาะดูดิค่า120หลายอันเลยเดี๋ยวเราดูกันที่บวก5เวล full team เวลตันดีกว่าเนาะ นะก็จะเป็นกองหน้า129นะ CF 128นะครับ เนี่ยดูความเร็วเดี๋ยวดูรวมๆความเร็ว speed ต้น130แล้วนะครับพลังยิงไกลก็เยอะอยู่แล้วเนาะ แล้วก็คือมันมีทุก stat อะ Gullit เนี่ยมันมี120 100อะไรเห็นไหมมีหมดนะครับ ยิงโค้งอันเด่นยิงโค้ง127นะครับกลางๆแต่มีทุกอย่างประมาณนั้นนะ เลี้ยงบอลคุ้มบอล129นะครับคล่องตัว127เนี่ยตัวใหญ่แต่คล่องตัวนะครับ สมดุลอะไรต่างๆมงบอล132แข็งแกร่ง131นะครับก็คือควบคุมอารมณ์130ก็ความนิ่งนะที่เหลือก็ ปีนี้หลังๆคือ Gullit จะเป็นปีเชิงเกมรุกไปแล้วนะครับค่าเกมรับจะน้อยอย่างปีนี้คือปะ ST 129 CF 128กลางรุกลดเหลือ127นะครับผมก็ ถือว่าเล่นจริงๆมันเล่นได้นะกองหน้ากลางรุกหน้าต่ำเล่นได้หมดเลยนะครับ Gullit แต่กลางรับน่าจะไม่ได้แล้วเหลือ119น้อยมากนะครับ CM ก็ ลดไปเยอะเหมือนกันเอาเล่นเป็นกองหน้ากลางรุกดีกว่านะสำหรับ Gullit ปีใหม่ๆเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ราคาบวก1ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 55,000นะ แล้วก็บวก5ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ500,000 ล้าน600,000 ล้านประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโหด เดี๋ยวเรามาเทียบปีที่ค่าพลังเท่ากันเลยคือ ICON นะครับ ก็ ถ้าเทียบกันตรงๆนะ ICON ก็จะเด่นไปทางที่ FP มันน้อยกว่า1นะครับ แล้วก็กลางรุกเนี่ยถ้าแต่กลางรุกจะ119นะปีนี้จะเหลือ118จะลดไปเยอะกว่าประมาณนั้นแต่นี่คือกองหน้าจะเยอะกว่ามัน120อันนี้จะเหลือ119นะครับ คือถ้าเทียบเด่นๆเลยคือเนี่ยปี CU จะได้เรื่องจบสกอร์ที่ดีขึ้นเนาะ speed ต้นก็ดีขึ้นนะครับคือเหมาะแก่การเป็นกองหน้ามากกว่าประมาณนั้นปี ICON ก็จะเป็นกลางรุกมากกว่าประมาณนี้นะครับถ้าจะเลือกมาเป็นกองหน้าก็เอา CU แต่ถ้าจะเลือกมาเป็นกลางรุกก็ ICON นะครับ ประมาณนี้ยิงโค้งก็ ICON ก็เยอะกว่า4เนาะแต่ยิงเล่นจริงก็ยิงดีหมดทั้ง2คนนะเนี่ยค่าเกมรับ ICON ก็จะเยอะกว่านะครับ ที่เหลือก็ พอๆกันแต่ถ้าเอาง่ายๆคือนั่นแหละ CU เล่นกองหน้าถ้ากลางรุกคือ ICON ประมาณนั้น เลือกง่ายๆเลยแค่นี้นะพลังแฝงก็เหมือนกันขาดแค่ชิปกับ flare ที่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะที่เหลือก็เหมือนกันหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคเนาะแต่ถ้าใครเอา CU ไปเล่นกลางรุกมันก็เล่นได้นะมันก็ถือว่าโหดเหมือนกันแต่กองหน้าพลังมันเยอะกว่าไงก็ดูน่าเล่นกว่า ประมาณนี้นะครับผมนะก็ พลังประมาณนี้แล้วนะ Gullit นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การทำประตูของรุด Gullit ปี CU กันนะครับผมนะจะโคตรโหดโคตรโกงขนาดไหนในการเป็นกองหน้านะครับ ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของรุด Gullit ปี CU กันนะครับก็ช็อตนี้ขึ้นเกมมาครับผม มาให้บานซูนะ มาให้สไลด์นะครับ แล้ว Gullit แทงช่องตรงนี้เรียบร้อยหลุดมาล็อกเข้ามาแล้วก็ยิงติดเซฟแต่ยังได้ซ้ำอยู่ครับผมก็ให้ดูเรื่องการหาช่องนะช็อตนี้นะครับหาช่องดีมากนะเป็นกองหน้าที่แบบดีๆตัวหนึ่งเลยนะครับเรื่องหาช่องเรื่องความเร็วความคล่องนี่คือดีมาก นะครับช็อตนี้ยังได้ที่โซกราเตสเซลินเนี่ยดูทำช่องแล้ว หลุดมาก็แปเข้าไปเลยนะครับผม คือต้องบอกว่า Gullit ล่างเนี่ยเป็น Gullit กองหน้าเต็มตัวจริงๆนะครับเล่นกองหน้าไปเลยนะถ้าซื้อมานี่คือเอาเป็นกองหน้าไปเลยนะไม่ต้องเล่นกลางรุกแล้วนะครับผมโคตรเก่งกองหน้าเก่งมาก เนี่ยหาช่องทำพื้นที่ดีๆแล้วก็ยิงดูดีคมนะไม่ต้องจับเลยลุงเนี้ยแปเลยนะครับ พื้นฐาน Gullit ก็เป็นตัวที่คมอยู่แล้วแหละแต่พอปีนี้เป็นกองหน้าดูโอเคขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ตอนนี้บัลลักมาให้โซกราเตส ย้อนก่อนโอ้โหย้อนทะลึกเลย มาให้ Gullit พลิกไปพลิกมาดูดิมีความผิวความคล่องนะคึงไปหนึ่งที ล็อกหนึ่งทีโยกหลุดเลยแล้วก็ปั่นเข้าไปนั่นเห็นปะ คือมันทำเองกินเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ทั้งมีความเร็วหาช่องดีมีความคล่อง เรื่องยิงไกลยิงปั่นดีหมดนะมงบอลก็ดีทำช่องในกรอบก็ดีคือมันครบเลยนะ Gullit ตัวเนี้ย นะครับกองหน้าที่แบบของดีจริงๆนะมีทั้งความเร็วทั้งตัวใหญ่ด้วยอ่ะคือครบเลยนะและตอนนี้ครับทำช่องมาแล้วแล้วก็ตีลังกาเลยโอ้โห แต่ว่ามันทำช่องดีมากนะครับ Gullit ปีนี้ เก่งจริงนะ รู้สึกว่าเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าดูดีกว่า ICON ด้วยนะประมาณนั้นอะ จะหยอดมาตีลังกาเลย Gullit นะครับทำช่องในกรอบดีด้วยเรื่องแบบไปรอพื้นที่มงอ่ะแต่บางช็อตก็ถ้าโล่งๆก็ตีลังกาแบบเมื่อกี้นะครับแต่ส่วนมากก็จะมง ปันหลักแทงมาตรงนี้แล้วแทงต่อครับผมมาที่ซันไลน์แล้ว Gullit วิ่งไปรอละ เปิดของโค้งมา Gullit เห็นปะเรียบร้อย หาพื้นที่ในกรอบโคตรดียิงก็คมนะครับเก่งจริง ชอบเลยเล่นมาเล่นมานี่คือชอบมากเก่งมากนะครับนี่ขนาดไม่ได้อยู่ใน full team ที่เป็น full team อันนี้เขาทำ full ยูโรนะครับแล้ว Gullit ไม่มี boost อะไรเลยที่เกี่ยวกันในนี้นะครับแม่งเล่นโคตรดีเลยนะ ช็อตนี้มาแล้วครับ turn หนึ่งที Gullit ตอกแล้วปลายแล้วมีความเร็วความคล่องดูดิ แล้วรูปร่างใหญ่เอาไงบัง ยึกยึกยักยักหลบเนี่ยมันมีความคล่องไงบ้างดึงไปดึงมาเข้าซ้ายมีพื้นที่ตรงนี้ปั่นโอ้โหดูดิ เก่งจริงนะครับโอ้ตอนเล่นไปก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะแม่งเก่งมากนะครับ เลี้ยงบอลติดเท้ามากความเร็วก็มีความแข็งก็ได้นะครับ ยิงก็ดีโอ้โหมันครบเครื่องจริงๆนะ กองหน้าเลยครับใครซื้อไปตัวนี้ไม่ต้องเล่นกลางรุกแล้วนะกองหน้าไปเลยนะครับหน้าคู่หน้าเดี่ยวเล่นได้หมดนะครับ Gullit ตอนนี้แปะมาครึ่งหนึ่งทียังไงพลิกก็ไปพลิกมาเนี่ยมีความคล่องแล้วก็ดูยิงดิยิงไกลปะ โคตรเถื่อน แล้วเป็นตัวใหญ่ที่คล่องตัวด้วยอ่ะพลิกไปพลิกมาดีมากจนเขาหลงอ่ะพอหลงปุ๊บก็หักข้อเลยยิงไกลแล้วก็ดูดิเสียบใต้คานโอ้โห ของจริงจัดๆนะครับ Gullit ปีนี้แนะนำเลยกองหน้า แล้วจอดดูความเร็วทะลุช่องไปแล้วดูดิดูความเร็วหลุดหมดเลย พอหลุดปุ๊บก็เอี้ยวปั่นจบโอ้โหดูดิ ของจริงนะครับเก่งจริง รีวิวนี้แบบอวยๆเลยเพราะแม่งเก่งจริงๆนะครับ <laughs> โอ้โหนะเท่าที่เล่นมาคือมันครบทุกอย่างมันครบเครื่องมากอะ ทั้งความเร็วความคล่องรูปร่างดีหม่งบอลดีจบดียิงไกลได้มันได้ทุกอย่างจริงๆนะเว้ย Gullit อะโอ้โห พอเป็นปีเกมรุกแล้วมันคือได้เรื่องเกมรุกทุกอย่างเลยนะครับ แล้วตอนนี้ดูวิ่งไปรอแล้วเปิดมาแล้วก็จิ้มเข้าไปดูดิทำช่องรอแล้วไหมนี่คือการหาช่องแบบพวกกองหน้าโหดตัวหนึ่งเลยนะไหม Gullit ทำได้อะวิ่งไปรอแล้วแล้วจิ้มแบบโล่งๆคนเดียวอะโอ้โห ของจริงว่ะ นะครับ นี่พอเมื่อกี้แบ็คจับบอลได้ปุ๊บมองเข้าไปในกรอบเห็น Gullit มันค่อยๆวิ่งย่องไปไงแล้วก็เปิดใส่เลยแล้วมันก็วิ่งไปชาร์จเนี่ยโอ้โหสวยงามนะครับ ช็อตนี้ครับปาวา ขึ้นมาที่โซคราเตสกุลลิตพลิกเข้าซ้ายล็อกนอกกรอบดูดิยิงเลยจบๆไม่ต้องเดินเข้ากรอบเลี้ยงเข้ากรอบไปเสียเวลาพลิกได้ปุ๊บปั่นเลยสองเท้าซ้ายขวาตีนไหนก็ได้ โอ้โหเห็นปะนอกกรอบ โคตรเอานะครับมันโกงจริงๆใครที่หากองหน้านะเชลซีมิลานนะครับ ฮอลแลนด์ตัวนี้เลย ไม่ต้องกลางรุกนะครับกองหน้าไปเลยนะครับหน้าคู่หน้าเดี่ยวเล่นได้ นะช็อตนี้สไลด์ ยึกยักมาให้บัลลักที่สอดมาแล้วก็ปาดให้กุลิตดูดิย้อนตัวออกมารับบอลเพื่อชาร์จเห็นปะ การทำ ตำแหน่งให้ตัวเองอ่ะโอ้โหโคตรดี เก่งจริงๆนะครับดูดิย้อนมาแล้วก็ยิงสองเท้าคือเท้าไหนก็ได้คมหมดนะครับกุลิต ตอนนี้ยังได้อยู่ครับที่สไลด์ ย้อนอันติดยังไง ช็อตสอง ยังได้ที่โอนาน่าครับดักบอลไม่ได้ช็อตนี้มาให้กุลิตจับหนึ่งทีปั่นเลยดูดิ มันคมขนาดไหนดูดินอกกรอบปั่นจับได้เลยแล้วปั่นได้เลยดูดิโคตรคมเข้าเลยอ่ะโอ้โห เกินอ่ะ มันเกินไปบ้างนะมันเก่งจริงนะครับปีนี้บวก5โคตรโหดกองหน้านะครับ ช็อตนี้ชนไว้ครับซูตาโร่เนี่ยมาทีมเขาเป็น full team ยูโรอินดี้นะประมาณนั้นอะ มาที่โอนาน่าแทงมาให้กุลิตอาหลุดเฉยเลยแล้วตรงนี้ก็ซัดเลยครับผมไม่ต้องเข้ากรอบดูดิ ลูกยิงไกลปะยิงไกลยิงปั่นนอกกรอบได้หมดทุกรูปแบบ ยิงได้ทุกรูปแบบ <coughs> และมีความเร็วความคล่องด้วยโอ้โห สุดยอดจริงๆครบเครื่องทุกอย่างนะครับที่กองหน้าควรมีกุลิตมีให้คุณหมดแล้ว นะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับกุลิต โอ้โห แล้วช็อตนี้ช็อตสวนมาให้ที่โซคราเตสกุลิตวิ่งมาจากข้างหลังไงไหมสอดไปแล้วนู่นแทรกซึมติดก็วิ่งแล้วแทงหลุดเลย ดูความเร็วความแข็งความแข็งก็ชนได้ดูดิเบียดนิดนึงแล้วก็ปั่นเรียบร้อยโอ้โห เก่งจริงๆนะครับโกงมากๆมันมีครบทุกอย่างอ่ะในการเป็นกองหน้าและตัวมันใหญ่อะมันเบียดได้นะครับมันหม่งได้นะครับและมีความเร็วความคล่องครบยิงก็ดี <laughs> ยิงได้สองเท้าอีก นะครับช็อตนี้แย่งได้มาที่กุลิตไปแล้วครับมันสามารถลากไปกินเองได้ด้วยนะทำเองกินเองได้ด้วยนะแล้วช็อตนี้ติดนิดนึงยังได้ที่กุลิต ล็อกหลุดมาแล้วก็ปั่นซ้ายใช่ปะยิงในกรอบเท้าไหนก็ได้ <laughs> ยิงได้ทุกรูปแบบยังไม่โคตรโกงจริงเลย <laughs> โอ้โหกุลิต CU นะครับใครที่ใช้ ICON ก็ถ้าหากองหน้าเปลี่ยนมาเป็นปีนี้ได้นะ ICON เหมือนจะราคา bug นะก็เปลี่ยนมาใช้ปีนี้ก็ได้นะครับเล่นกองหน้ากลางรุกเล่นได้หมดนะครับดีมาก แล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับดักบอลได้ยังไงยังได้อีกรอบหนึ่ง ลุดกุลิต ได้บอลยึกยักมามีพื้นที่ขอลอง power shot หน่อยตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยโอ้โห เต็มข้อนะครับ power shot เมื่อกี้ลูกมันเนี่ยดูช็อต มันยิงมาเหมือนจะ มันแรงอยู่แล้วแล้วประตูมันปัดได้นะแต่ปัดไม่ออกเว้ยเด้งคานเข้าโหลูกแรงมากนะครับผม นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของรุด Gullit ปี CU นะบอกเลยว่า ต้องมีนะครับกองหน้าไปเลยนะไม่ต้องเล่นกลางรุกแล้วซื้อมาเป็นกองหน้าเลยนะโคตรเก่ง นะครับเก่งจริงๆมีครบทุกอย่างความเร็วความคล่องยิงได้ทั้งสองเท้ายิงไกลยิงปั่นนอกกรอบได้หมดมงก็ดีหาช่องดีครบทุกอย่างนะครับผม นี่คือถ้าให้คะแนนผมให้นี่เลยนะ จะบอกว่า10 เต็ม 10ได้เลยนะมันครบนะในการเป็นกองหน้านี่ครบมากนะครบทุกอย่างจริงๆนะครับ10 เต็ม 10ไปเลยนะ Gullit ปีนี้นะครับในการเป็นกองหน้านะครับผมนะก็ไปหาซื้อกันได้เนาะทุกคนบอกเลยว่าโหดจริงนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้เลยกันนะใครที่ชอบใจการรีวิวนักเตะแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.